นายพิชิตไชยมงคลแกนนำของคปท.ที่ออกมาเคลื่อนไหวในการขับไล่ทักษิณมาโดยตลอดได้โพสต์เมื่อเจ็ดชั่วโมงที่ผ่านมา ผมในนามของคปท.ได้พูดมาตลอดระยะเวลาสองปีได้กลายเป็นจริงแล้วว่าทักษิณนั้นต้องติดคุก คืนนี้เดินหน้ากันต่อมาเจอกันที่เวทีคปท.ณ สะพานชมัยมรุเชษฐ์ เดินหน้าสู้กันต่อไปมีขบวนการช่วยเหลือไม่ให้ทักษิณชินวัตรติดคุกโดยช่วยให้มานอนที่โรงพยาบาลตำรวจในชั้น สิบสี่ ที่ผ่านมา ดังนั้นจำเป็นที่จะต้องไล่บี้ต้องดำเนินการกับข้าราชการที่ช่วยเหลือและทักษิณชินวัตรเป็นหัวหน้าในการสั่งการให้เกิดการกระทำความผิดนี้ โทษที่ต้องได้รับนั้นไม่ใช่เพียงแค่หนึ่งปีตามศาลสั่งแต่โทษที่กระทำความผิดอีกก็คือร่วมมือกันในการปฏิบัติหน้าที่มิชอบในการไม่บังคับโทษให้เป็นไปตามกฎหมายอันนี้จะถือว่าเป็นโทษใหม่ที่เพิ่มขึ้นดังนั้นในวันพฤหัสที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอเชิญพี่น้องไปพร้อมกันที่ปปช.ณ เวลา สิบนาฬิกาเดินหน้าในการเอาผิดข้าราชที่เข้าร่วมขบวนการทักษิณในการป่วยทิพย์ นอกจากนั้นยังมีการติดประกาศด้วยว่าตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนยิ่งลักษณ์ชินวัตรเท่ากับว่านอกจากพี่ชายจะต้องเข้าคุกแล้วก็ยังที่จะไปควานหาว่ายิ่งลักษณ์อยู่ไหนกลับมาติดคุกในประเทศไทยซะดีๆเพราะก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวว่าเขาจะต้องเอายิ่งลักษณ์กลับมาภายในระยะเวลาอีกไม่นานเพราะว่านอกจากพี่ชายจะได้รับการอภัยลดโทษแล้วดังนั้นยิ่งลักษณ์ก็คงจะได้รับการช่วยเหลือด้วยเช่นกันแต่พอมาเจอในการตัดสินแบบนี้ก็เท่ากับว่าน่าจะเป็นการปิดฉากในการที่จะพายิ่งลักษณ์กลับมาในระยะเวลาอันใกล้นี้หรือเปล่าหลายคนต่างคาดเดากันไปว่าทักษิณนั้นไปทำอะไรที่ดูไบแต่แน่นอนคงไม่ได้ไปหาหมอคงไม่ได้ไปปรึกษาเรื่องการแพทย์อย่างแน่นอนโดยโดยส่วนตัวมองว่าเขาอาจจะเดินทางไปหายิ่งลักษณ์เป็นการกระทันหันเป็นการบอกกล่าวเล่าสิบอะไรบางอย่างหรือเปล่า ไปดูที่ความคิดเห็นใต้โพสต์ก็มีคนเข้ามาร่วมกันแสดงความคิดเห็นบอกว่าจัดไปค่ะสร้างปัญหาให้กับชาติบ้านเมืองขนาดนี้ไม่น่าที่จะได้รับโทษเพียงแค่ปีเดียวบางคนบอกว่ายื่นฎีกาให้อภัยลดโทษเป็นโมฆะดีไหมคปท.เยี่ยมมากสมเป็นแนวหน้าแทนพวกเราใครร่วมกันทำความผิดจัดการตามความผิดต่อไปเพื่อไม่ให้เป็นตัวอย่างของการทำความผิดจัดให้หนักครับไอ้ผู้ที่คิดว่าบารมีของทักษิณจะคุ้มครองได้ พร้อมกันนั้นก็เริ่มที่จะมีการพูดคุยถึงรายชื่อของข้าราชการที่อาจจะมีเอี่ยวในคดีของทักษิณชินวัตร